ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะ ต้มข่าไก่นะครับข่าอ่อนนะครับ ได้ไก่บ้าน ที่เลี้ยงไว้เหมือนเดิมครับ ข่าอ่อนกินได้นะครับอร่อยครับ บ้านแท้นะครับเป็นไก่บ้าน ไก่ชน ที่เลี้ยงเองนะครับ ครับก็เตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตั้งน้ำนะครับ วัตถุดิบของเราก็จะมีนะครับเครื่องต้มยำนะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับนะครับแล้วก็เป็นใบผักแล้วก็ มีมะเขือเทศแล้วผม ใส่เห็ดภูฐานด้วยนะครับเห็ดภูฐานหรือเห็ด นางฟ้านะครับ แล้วก็มีมะนาวนะครับผมใส่น้ำมะขามเปียกด้วยครับแล้วก็วัตถุดิบอีกอย่างหนึ่งก็คือ น้ำกะทินะครับในไก่ครับก็สับเสร็จเรียบร้อยแล้วเตรียมลงมือปรุงกันต่อได้ครับ ใส่เครื่องต้มยำเข้าไปเลยนะครับ ไม่ต้องรอให้เดือดก็ได้ครับ ครับน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ไก่ลงไปเลยครับ ครับเดี๋ยวรอมันเดือดอีกครั้งนะครับแล้วก็ช้อนฟองออกครับ ช้อนฟองออกนะครับ ครับสูตรผมนะครับผมก็จะ ปรุงก่อนนะครับแล้วผมจะใส่กะทิทีหลังนะครับผมจะ ใส่เกลือเล็กน้อยนะครับ ใส่น้ำมะขามเปียกไปนะครับ ใส่ไปจะน้อยก่อนนะครับ ครับใส่กะทิไปสักครึ่งนึงก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยใส่อีกทีนึงตอนตอนมันสุกนะครับ ครับสูตรผมก็จะใส่น้ำมะขามเปียกนะครับ แล้วก็มะนาวนะครับผม ใส่น้ำมะขามเปียกกับมะนาวมันจะออกรส เปรี้ยวหวานนะครับ เดี๋ยวใบผักค่อยใส่ตอนสุดท้ายนะครับ อ่าเดือดแล้วนะครับเดือดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับต้มข่าไก่นี่นะครับเราก็เน้นใช้ข่าอ่อนนะครับใช้ ใช้ข่าอ่อนนะครับมันก็จะกินข่าอ่อนเนื้อข่าอ่อนได้นะครับ จะให้กลิ่นให้รสชาติที่ออกเป็นรสข่านะครับข่าอ่อนๆนะครับนี่ก็เดือดอีกทีนึงผมก็ใส่ที่ลงไปอีกครั้งนึงนะครับ ออกรสเปรี้ยวหวานนะครับ ถ้าไม่เปรี้ยวก็เติมน้ำมะนาว บีบมะนาวเข้าไปอีกได้นะครับ นี่ครับ แล้วก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับแล้วก็ใส่ใบผักโรยนะครับ ครับก็ เป็นอันเสร็จนะครับ ต้มข่าไก่นะครับ ครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลองทำดูนะครับต้มข่าไก่ สูตรพิเศษนะครับ สวัสดีครับ